ไปแล้วลงไปแล้วเสียฟอร์ด ลงไปเปิดน้ำครับ จวด หน้างานแห่งใหม่ครับน้ำยังไม่แห้งดี นี่ก็คือหนองใหญ่ครับบ้านหนองใหญ่ตำบลสะแกโพงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ลงไปเปิดน้ำเนี่ยครับบริเวณ จุดที่มองเห็นนี่แหละครับที่ไม่มีป่าบัวนี่แหละ ตอนนี้จะเป็นล็อกหนึ่ง จะเปิดน้ำลงมาเพื่อที่จะสูบน้ำก่อน งานนี้ก็ส่งน้องเล็กลงไปบุกก่อนครับ เครื่องจักรที่มาก่อนแล้วเป็นกองทัพ KOBELCO ล้วนๆเลย SK 140นี่คันเดียวครับ202คัน แต่ว่าจอดอยู่ข้างบน เดี๋ยวอีก3ขุนพลก็จะตามมา หน้างานแห่งนี้ ในเขตของอำเภอเมืองนะครับ บ้านหนองใหญ่ตำบลสะแกโพง นี่จุดติดตั้งท่อสูบซิ่ง น้ำก็จะไหลมา มีปลาไหมเอ่ยโอ้เดินได้เลย นี่เขาขุด เขาเจาะเปิดน้ำไอ้ตรงนี้ยังเป็นน้ำขังน้ำนี่อยู่เลย แป๊บเดียวนะครับแห้งแล้ว สังเกตว่าดินเนี่ย จะเป็นลูกรังครับ เป็นลูกรังชั้นล่างเนี่ยใช่เลยเนี่ย ครับ เนี่ยชั้นดิน โอ้ลูกรังล้วนๆเลย แบบนี้ก็ แข็งโป๊กสิครับ หน้างานที่นี่เท่าที่ดูประเมินด้วยสายตา น่าจะ สะดวกสบายครับทำง่าย ชั้นโคลนเนี่ยมีเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ถือว่าส่งสัญญาณ เป็นการดีแล้วครับ เดินไปเปิดน้ำเสียฟอร์ด ร่องรอยนี่เขาลงไปข้างล่างแล้วนะ นี่เสียทัด คุยโทรศัพท์อยู่ ร่องรอยเขาลงไปข้างล่างไป จับปลานะในค่ำคืนที่ผ่านมา เอาแมคโครลงไป2 คัน คันหนึ่งเนี่ย ตีน้ำนะครับ เขย่าไปเขย่ามาอีกคันเนี่ย เอาปุ้งกีรอใส่ปลาอย่างเดียวนะครับมีทีมงานจับปลาใส่ปุ้งกี เต็มปุ๊บขึ้นไปเทเต็มปุ๊บขึ้นไปเท ได้ไปประมาณ1 รถ 6 ล้อครับ โอ้ถือว่าปลาเยอะมาก เขาจับในเวลากลางคืนถ้าจับกลางวันนี่มันเลย กลางคืนเนี่ยเป็นของทีมงาน กลางวันเนี่ยเป็นของแมคโคร ขออภัยกลางวันเป็นของชาวบ้าน เท่าที่ดูชาวบ้านมาจับนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยเปิดฝั่งนี้ลงมา แล้วก็ชักลงน้ำด้านล่าง เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ สอบถามชาวบ้านเนี่ยเขาบอก30 กว่าไร่ทั้งหมดเลยทั้งฝั่ง ถ้าเอาถนนเป็นตัวตั้งถนนฝั่งนู้นถนนฝั่งนู้นแล้วก็ถนนฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็ไปถึงถนนฝั่งนู้นครับหลังป่าสารตะปูเนี่ย ไปถึงโน่นแหละ แท้งประปาหน่อยเนื้อที่ทั้งหมด30 กว่าไร่ แต่ว่าเนื้อที่ที่จะขุดลอกจริงๆก็ น่าจะหักออกไปได้นะ10 ไร่เนี่ยน่าจะ20 ไร่ได้ บัวเต็มเลยครับ บัวเต็มเลยมาจับปลาเด้อใครอยู่ใกล้ ขยับเดินไป โอ้โหโห โซ่อย่าตกนะ เข้าไปใกล้ไม่ได้ซูมเอา เจาะเพื่อเปิดครับโอ้โหดูแข็งมาก หน้างานที่นี่แน่นอนครับได้ใช้6 ล้อแน่นอน แนวร่วมฟ้าบันดาลเตรียมตัวให้ดี มาก่อนลุยก่อน แต่ว่าตอนนี้ แนวร่วมฟ้าบันดาลเนี่ยวิ่งข้าวอยู่นะครับ บรรทุก ช่วงนี้ข้างรถ ก็จะเขียนว่าบรรทุกเฉพาะพืชผลเกษตรกรรมเท่านั้นนะครับ กำลังทำเงินอยู่ขนข้าววิ่งข้าวได้ดี โอ้ไหลแล้วครับ ไหลแล้วไหลแล้ว ฝั่งนู้นไหลแรงเลย จะเป็นป่าบัวทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่าห้อง สระลูกใหญ่ตรงกลางเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ลงไป ตีบัวก่อนเนี่ยก็จะมองเห็นเขียวขจีหมดเลยนะครับ คนที่ลงไปตีบัวก็จะเป็นเสียทัศน์คันหนึ่ง เสียฟอร์ดนี่คันหนึ่ง เนี่ยสองคันนี่แหละครับ สองคันที่เห็นในจอนี่แหละ200นี่รอ ใส่ปลา140นี่ตีน้ำ เอาน้ำมัน ไม่เยอะเลยดิ ดูครับเดินสบายเลยครับ หลุมพรางนี่ไหมล่ะเตียฟอร์ด ไปแล้วจิ้มหน่อยนะจิ้มหน่อยนะ โอ้ ตรงกลางนี่ก็แข็งแบบนี้ว่ะเสียทัศน์ตรงกลางนี่นะแข็งแบบนี้เลย โอ้ อาบน้ำหน่อยแล้วอาบน้ำหน่อยแล้ว นี่ เล่นน้ำหน่อย เล่นน้ำหน่อยครับ กลางลำน้ำเลย จิ้มหน่อยนะจิ้มหน่อยนะ เสียฟอร์ด ข้ามมาดูอีกฝั่ง นี่ใกล้ๆเลย ถ้าเกิดว่านับเป็นทิศ นะครับสำหรับแนวขอบเขตจะได้เป็นที่เข้าใจตรงกันเนี่ย ฝั่งที่ผมอยู่ตอนนี้เป็นฝั่งทิศตะวันออกนะครับฝั่งทิศตะวันออก ฝั่งต้นตาลที่เห็นข้างหน้านู้นเป็นฝั่งทิศ เหนือ แล้วก็โน่นเลย ฝั่งต้นไม้ฝั่งโน้นเป็นฝั่งทิศตะวันตก ทิศใต้อยู่ฝั่งนี้ครับเครื่องสูบน้ำ นะเข้าใจตรงกันนะครับ งานนี้ ได้ยินคร่าวๆมางบประมาณก็เกือบ2 ล้านครับ ก็ ยื่นประมูล งบจริงไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ งบจริงที่เขาตั้งมาเนี่ยแต่ว่า ภาษาที่เขา เรียกกันเนี่ย เปิดซองเปิดประมูลเนี่ยก็อยู่ที่เกือบ2 ล้านครับ ความลึก ก็ยังไม่แน่ใจว่าขุดลึกเท่าไหร่ ปริมาณคิวดินเท่าไหร่ อันนั้นก็คือ ข้อมูลในการทำงานของเหล่านักขุดนะครับ เมื่อรู้ข้อมูลแล้ว เขาก็จะต้องทำตามแบบแผน ทางนี้ทางนั้นต้องรอ confirm จาก เถ้าแก่ใหญ่แล้วก็นายช่างนะครับเขาจะมายิงระดับให้ ของเดิมอยู่เท่าไหร่เอาลงอีกเท่าไหร่ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ลุยไปก่อนครับเสี่ยฟอร์ด ไปไม่กลัวเลยน้ำนี่ปิมแท็กเลย บัวก็เยอะเหลือเกินนะใครจะเอาหัวบัวนะครับมาเก็บได้เลยนะครับ6 ล้อวิ่งวันไหนนะมารอเก็บได้เลย รับประกันหัวบัวเอาไปทำขนมหวาน ไปตำก็อร่อยนะ อันนี้คือ ปิดกั้นน้ำบล็อกน้ำเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่า น้ำโซนนี้ เนี่ยโซนริมๆไปเนี่ย มันจะมีคันอยู่เนี่ยมันจะมีคันตรงหน้าเสียฟอร์ดไปเนี่ย สังเกตไหมครับถังประปาครับหัวดูดอยู่ฝั่งนี้ เอาน้ำไว้ใช้ก่อน เอาน้ำไว้อาบ แล้วเราก็จะขุด บริเวณรอบๆจนเสร็จ แล้วค่อย เปิดน้ำลงมาแล้วก็ขุดลอก จุดที่เขาใช้น้ำประปาอยู่เพื่อไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อน โอ้เดินสบายเลยครับ ไม่มีกลัวเลยสิ DNA ฟ้าบันดาลเข้มข้นเหลือเกินครับ เสียฟอร์ด รับ DNA ฟ้าบันดาลมาเต็มๆ นี่ถ้าป๋าจอมาก่อนนี่บูหนักกว่านี้อีกนะ
จอล็อกไปเลย จอล็อกไปหาคนเลย
เสียทัดบอกเปิดทางน้ำไว้รอเลย ไป ปลาใน ล็อกนี้ก็ถือว่าเยอะนะ มันดูมันเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับเพราะว่างบประมาณเนี่ยมันมา น่าจะ หลายรอบ หลายปี2 ปีมาทีหนึ่ง3 ปีมาทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ ตัวนี้ก็ล็อกหนึ่งนะเนี่ยเขาบอกชาวบ้านบอก ล็อกที่รถแมคโครอยู่เนี่ยขุดล่าสุดเลย ล็อกที่ใหญ่ๆก็ข้างหลังแล้วก็ล็อกหนึ่ง ล็อกนี้ล็อกหนึ่ง หัวดูดล็อกหนึ่งฝั่งโน้นอีกล็อกหนึ่ง พอ คราวนี้นะครับก็จะเป็นสระลูกเดียวกันที่แบบสวยงามระดับพื้นระดับเดียวกัน จะสวยงามเลย เปิดน้ำไป เปิดไปโอ้ดูสิครับ จังหวะ ดึงดินเนี่ย รถเนี่ยไหลไปหาจุดที่ขุดเลย บ่งบอกได้เลยว่า พื้นด้านล่างนั้นแข็งมาก งานนี้ก็ หายห่วงนะครับเรื่องการจมเนี่ย บทโหด ที่นี่ไม่น่าจะได้เห็นนะ บทโหดบททรหดบทบู บทบูนะมีแน่แต่บทโหดไม่น่าจะมี พอดูจากสภาพพื้นที่แล้ว มาตรฐานครับ ชาวบ้านก็รอจับปลาอยู่ข้างล่างนู้นพอน้ำลงไปปลาก็วิ่งแล้วครับ จับไปขอให้มันหมานครับ โอ้ดูสิครับดูปลาดิครับ เนี่ย ตรงนี้น้ำไหล ปลา กระโดด วิ่งสวนทางน้ำครับ เนี่ยล็อกนี้แหละเป็นล็อกที่ใช้น้ำประปาอยู่ เปิดไป น้ำไหลก็กลับขึ้นฝั่งนะครับ ก็เป็นภารกิจลงไปเปิดน้ำเสียบฟอร์ด โอเค พักกันเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ